พี่น้องป้องปาย ปานงานมหรสพเลย มีฮอดหมากไฮโล หมากโตนคอน โตนดาก โตนก้นโตนดาก อีแม่อยู่ไส จะแม่นเลิศเลอเนาะสู อีแม่อยู่ไสวะ ฮะ เฮานี้ โอ้ย อย่าสว่านะ เฮาเล่นบ่เป็น คุณแม่
โอ้ย แม่เฮ็ดหาแก้ว ตกแล้วก็ซุ่มเย็น
โอ้ มีห้าแก้วบ่แม่
แม่น มีห้าแก้วพี่น้อง
อ๋อ โตเฮ็ดเวียกบ่เฮ้ย
เอ็งกำลังเฮ็ดกินให้อีแม่
อีแม่ลาวบ่อยากดอก
แม่เฮ็ดกินกินเต็มคำล่าง
เอ็งกำลังเฮ็ดกินให้อีแม่
ลาวบ่อยาก
ยอดกล้วยยอดอ้อยมาก แต่ย่านเขา
แม่เงินจักล้านพ้นห้าแก้วนะ
50,000 เป็น 50 ล้าน
พอแล้วว่า 50,000 งานบักใหญ่บักโต
ศรัทธาเพิ่นได้ส่ำนี้ แม่สิไปจี้ก็บ่เป็นแต่ว่า
อย่าเฮ็ดมาเลยซะ อีแม่เอ้ย
โดย
สบายดี
หว่านแต่ข้าวสารนั่น
เม็ดหนึ่งสองเม็ดกะซุ่ม คนหน้าแก้วนี่ ฝนตกแล้วก็เย็น ตกกลางเว็นก็เย็นจ่วยๆ
เธอสิเฮ็ดหยังอันนี้นะ
หมกปลา
มันก็หลายเนาะ
ปลาหยังเกาะ ปลานาง ปลาเนย
ปลาขาว ปลาเขิว
เป็นปีที่มัน
ปลายัง กัดเขิงเลย กัดเขิงเลย หัวมันใหญ่ โตกัดเหลือส่ำนี้โตก็ให้โอกาสอีผ่า
โตเป็นผู้โชคดีเองก็เลยเอิ้นเธอเอ้ย โตบ่รับก็บ่เป็นหยัง ก็สละสิทธิ์ไป
โอ้ย ก็บ่ได้สละ เฮ้ย ยังเฮ็ดกินให้แม่อยู่เฮ้ย
ก็ให้ผู้อื่นซะ รับแทน
เอามา ให้เฮาก็ได้
เฮ้ย จะบ่นั่นสิได้เฮ้ย
ก็สิเว้าแนวนี้แหละ สูก็สิใส่ขาแล้วเด้อ สูเฮ็ดอาหารการกินก็สู
บ่ได้มีข่าอ้าย มีแต่หัวไชไคกับหัวกระเทียมนี่
เฮาบ่ได้มีข่าอย่างนี้ นั่นเด้ นั่นใช่แหละ เด้ นี่เด้
พี่น้องเอ้ย ทางนั้นก็สิเป็นไฮโล พี่น้องเอ้ย สั่นในตวดตวดอยู่ มาเผอิญกูเล่น กูเล่นบ่เป็นเบ้อ
ใส่ถุงยาง ถุงยางอันนี้ นี่ หูนี่
ปลาตองปลาแตงน่ะสับเรียบร้อยบ่
ขูดเรียบร้อย
ขูดบ่ทันได้สับ
เออ เขาบ่ได้สับได้ มันอันนั้นอยู่แล้วเนาะ ปลาตองน่ะ
เอาบ่วงขูด
บ่อีแม่ ปลาตองน่ะบ่ได้สับเลยเนาะ
บ่เลย ตำมาโลด
ลูกก็มาอยู่
ขูดแล้วแล้วแม่
ขูดแล้วแล้วก็ตำโลด
บ่ได้ แสบตาเด้
แม่น มื้อนั้นน่ะ
แสบเจ้าเจ้าแท้
เขามาขายที่ปลาตองน้อยอย่างบ่ใหญ่ดอกทำซ้ำนี่ซ้ำนี่สองโต
หมอซุยนี่ขล้น เขาตาพี่
แม่งกับผูตามโลกขันยังหมุนปูนปู
อีน้อยมึงมากับไผ
มาผู้เดียว
น้ำบ่
หอมเลย
โอ้ยมันก็จะ
มีไพ่อยู่เด้อเขาอยากเล่นไพ่ อยู่ห้านผู้ขึ้นไปเอา เขาเสียบไฟซื่อๆบ่นี่นะบ่บ่ได้เปิดบ่ เออ เปิดไว้ให้สิแตกยังมาบ่เปิดนี่เอา
ซึ่งมาก็ลงมาเบิ่งเอาที่นั่น ได้เฮ้ยอยู่บนได้ ลาลาพูดที่เด้อ
ผ่านไปตั้งหลายปีเนาะก็ยังใช้ดีคือเก่าตู้นี่
เย็นเอาซึ่งมา
กำลังเข้าได้เข้าเข็มอยู่พี่น้องเอ้ย เอา ตวน ตวนเข้าไส้มึงนะ <laughs> มึงลงยังไหวเกาะ
34
<laughs>
ลูกป้าที่ยิบเงินกูไป พูดถึงก็ยิบเงินกูไปบอก
ใบอิหยังก่อนเหลืองๆนะ น้ำมึงนะ นั่นก็จะเป็นร้านสีเขียวของเรานะฮะทุกคน ถ้ายามกลางเว็นนะมันสิแจ้งกว่านี้พี่น้องอีว่ามันไปยังมาสู มันไปอย่างห่วยๆยังในห้างนะย่างออกมาบ่มือเปล่าอีเหน่ามึงก็บ่ซื้อของกู แต่เหน่ามึง ใบคูณใบยอ <coughs> อีแม่เฮานี่ก็สองงานบ่ได้มื้ออื่นนี่ นางก็สิมานี่แต่เช้า แล้วนางก็สิ ไปอีกงานหนึ่งแต่เช้า งานตอนเช้า แม่เขามาบอกอีแม่แล้วบ่
ฮะ
ลูกมาบอกล่ะบ่
เห็นบ่ไผตู่
บักซินมาบอกอยู่เนี่ย
บอกแล้ว
อืม
อย่าซ้อนนะบอกเข้าใจ ถ้าสิตอบแทนมาว่าบอกแล้ว เอาเห็นมาบอกเลย
เจ้ซ้อนวรรณภากระแตบใหญ่พี่น้องคุณแม่ฉันเอง
โอ้ยปูดจะมา ยากมากเลย ว่าใจหมด
เนาะคิดฮอดบักอ้วนเด้พี่น้องเอ้ย คิดฮอดบักอ้วนเฮาเด้ เห็นไฮโลแล้ว มันมานั่งเล่นซะดอก เขาเปิดแนวใดบ่ หือ อืม รู้แล้ว
สารมีคือบ่เลือก บ่มือตา
ฮอนแน่ ดอกดาวเรืองแน่ บ่ นางได้ดอกดาวเรืองอยู่
ได้
เออ ไม่ใส่ เออ ปลามา
อันนั้นเห็ดไข่อันนี้เขาสิปลูกต้นไม้ให้เขาสามสิบ เรื่องหัวน่ะเอาสีขาวเด้อ
เอาลงมา นี่ต้นแดงดอกดาวเรือง
เอ้า ต้องกดก่อนบ่ มันจั่งสิเชื่อมนะบ่
เอาสีขาวนะเนี่ย ตัวนี้เอาไว้แขน
หึ
ตัวนั้นยังว่าบ่ได้
มันตัวใดวะ
ถ้าอันนั้นก็ไว้เห็ดคันหาได้ไหม
ติ่งเนี่ย
บ่แม่นดอก
แต่เก่ามันดังติ้งเนี่ย
เออ มีแม่มันลายดอกคันหา
โอ้ย น้องมึง ตื่นเบิด
ไม่บ่มาเว้า
ไหนใส่เอาไม้มาดู <coughs> มันดังกระดอกกระเดียดสู
แม่กลัวกูหาย กูข่มเหงแม่กลัวนี่นะ มึงเบิ่งแน่
พี่น้องปองปันสิเปิดเพลงก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
ได้เนี่ยกินแล้วก่อน
พี่น้อง
อันนั้นเด้อ บ่ มันได้ อันคู่ได้แพงอยู่กับข้าวเปลือกมันนี่ เอาเลย บ่ตักขึ้นไป บ่ตักขึ้นไปแล้วก็เปลือก
ยังตะโอไปเอาโอมาอีกว่ะ ลืมได้
โอ้ย โอก็มาหมดเลย
พอมึงอันนั้นมันเย็นใส่พริกเลยกว่าใส่น้ำแข็งกินนี่
เอามาเลย
<coughs> พี่น้องเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อนฮะ ขนมฮอนได้ไปซื้อเอากว่าพวกแฮกพวกเฮิร์กนั่นได้มงดำไม้นั่นอยากได้หยังเขาไปซื้อในห้างกูห้าน มีครบ น้ำแข็งก็มี
สบายดี
ซื้อ สิมาเซ็นยามมื้อแลงเฮ็ดหยังสู ไป ฟังเพลงก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้ลองเบิ่งเครื่องเสียงเราก่อน
อันแล้วจังว่าอันคือเจอกันนะแม่อีหยังบ่พออีหยังบ่พอแล้วก็ บอกแล้วก็ไปหาเตรียมมาเมีย กะลีบอก